ยังครับ
ว่าอันนี้คือปลาตัวดินหรือปลาขี้ตุ่มฮะ
ปลาขี้ตุ่มมั้ง
ปลาชายเลน
<laughs> ดูกับปลาตมอ่ะ
คือมีแต่ถั่ว
ชายเลนอีสาน
คือมีแต่ตมตมตมนี่
<laughs> ตม
น้ำท่วมน้ำ
จนเอาถั่วออกมาก็มีแต่ตม
ดู น้องเบิ้งน้องกูเกิล เด็ดมิด
เอาไก่จะพอตุ่ม
ดู ขี้ตมกับอันทั่วจักอันไหนเป็นอันไหน
น้ำท่วม
เละตุ่มเปะใส่กัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง
มันต้อง
Google
Google Family Channel วันนี้น้อง Google จะมาหลบถั่วดิน
มันลกถั่วดินนะ
มีขี้ตมด้วย
มีขี้ตมด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ
เดี๋ยวเราไป เลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ โอ้ น้อง Google วิ่งไปก่อนแม่เลย อันนี้คืออ้อยน้อง Google นี่ค่ะ อยู่ติดกับป่าถั่วของยายเฉิด
เดินไปก็เจอรังมดบ้าง
ก็ถอน ทำไม
มันก็ชอบรังมด นี่คือตรงจริงวะเนี่ยแม่
มีขี้ตมมัน
อยู่ไหนล่ะ
ถั่ว ถอนได้หลายวันแล้ว แต่ก่อนน้ำท่วม
น้องเห็นยังไง
หูจักต้นถั่วบ่ ฮะ
กินได้ปะ
กินบ่ทันได้ดอก มันบ่ทันไปต้ม กินกระท้องอืด
หัวมันนั่น หัวมันนั่น
ลกก็พิการแต่ว่ามัน
ปลาถั่วคือปลาหยานี่ขึ้น
ปลาหญ้า
<laughs> ปลาหยา
เป็นตอนเป็นบ่
อันนั้นมันต้นที่เขาถอนขึ้นแล้วตัวนั้นนายต้องไปถอนไหม นี่เด้นี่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 
แล้วว่า
นี่นี่นี่นั่นแหละนั่นแหละ ต้องแล้วครับถอนแล้ว
ถอนต้นถั่วนะไม่ถอนต้นหญ้าถอนขึ้นนะ
ขึ้นบ่ขึ้นบ่
มันก็ใกล้กูเหมือนนั่นอยู่
ขึ้นบ่เกิน
ถอนไอ้ขึ้นถอน
โอ้
เกินมันแข็งแรง
วางไว้วางไว้วางไว้ลูกวางไว้เบิ่งนี่ ลกยากลกแค้นทั่วดินเหนียวเอา นี่นี่มาเอาตั้งต้นนี้ละนี่เบิ่งต้นนี้ดู นี่
ถ้ามีลง
นี่นี่ต้นน้อยๆนี่นี่ลองต้นนี้เบิ่งเอาลองต้นนี้ลองมึง เอาอย่าไปดึงสูงเลยไม่สูงยอดมันก็ขาด
ต่ำๆ
ถอนได้บ่ โอ้ยหงายหลัง ไหนยกขึ้นเบิ่งดูมันมีเม็ดถั่วบ่นั่น ฮะ เห็นแต่ขี้ดินน่ะนายโอ้ ปี <laughs> ลงอีกเบิ่งดูละ
มีสิ
ถอนอีกเถอะ
ไม่ได้นั่งจักเที่ย
ถอนอีกครับดึงต่ำๆลูก
ยืน
ได้บ่ นั่นมันก็ได้
มันน่ะเงี้ยนั่น
เอาไป
กระโม
เสร็จก็เอามาเด็ด เม็ดมันออกจากต้นเสร็จแล้วก็ต้องไปล้างออกอีกดินเหนียวติดหลายคักนั่นแหละเฮ็ดแบบไหนนะดึงสองมือเลยนะ
นี่ง่าย
โอ้นั่นดีก็ได้อยู่เนาะเอาไปกองไว้
แม่ลองแค่ดำกันนะ
ครับ
แม่ลองเฮ็ดดู
ครับผมถอนเบิ้งเห็นแต่น้อง
ตอนนี้นะครับตอนนี้น้องเกิ้ลไทยให้เมียนะครับ
เอาแม่มันมีถอนเบิ้งเด้อ
งานท้องเมีย
อ้าวดึงขึ้นวะ
มันต่ำ
อึบอึบอึบ
แต่มันแห้งนี่
อื่นมาแม่
ขึ้นอยู่ครับนี่ดิเห็นบ่ อ้าว ใครให้แม่แบบไหนวะ
เห็น
บ่เห็นบ่
นี่เห็นอยู่
เออ ดึงง่ายอยู่เอาไปโอ้ตัวนี้คือดึงง่ายนาย
บอกเราชิวๆ
ชิวๆโอ้โห
มันต้องเดิน มันเอามือไปทางล่างแล้ว
มันก็เอากองไว้อันก็ได้ต้องยาง
โอ้
มันเอามือหนึ่งไปทางล่างแล้วก็ข้างบน
มาไกล
โอ้เขาทำแบบนั้น
มันสั่นออกแต่มันไหนมันสั่นออก
นี่ต้อง
เอ้าต้นนี้ก็ง่าย โอ้กูเกิลแม่
ง่ายหมด
ง่ายหมดเลยว่ะ
ขี้โกง ไอ้วะ
โอ้อันนี้หัวดกหัวดกไปแต่ว่าขี้ต้มกะไร เอาไปกองให้ยายเชิด โอ้
ง่ายจิ
ง่ายชิบเลย โอ้ง่ายเว้ยทางนี้
มันก็ชิวๆตัวมันถ้ามันตัวนี้มันอ่อนๆนะมันจิดึงบ่ขึ้นเลย
ป่วยมันแล้วเดี๋ยวเอาไปล้างไปต้มกินอร่อยอร่อยแซ่บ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 
ตัวไหนมันมีหนัง
เออนั่นแหละ
ตัวนี้มันมีหนัง
เข้าถอนต่ำๆ
ง่ายเนาะ
ถือไปลูกถือไป
ก่อน
<laughs> ดินเหนียวเฮ็ดยากหลาย
เหนียวเนาะ
ฝนตกน้ำมาท่วมนี่หมดนี่แหละนั่นน่ะ พอน้ำลงกันเหนียว หลังจากน้ำท่วม แห้งแล้ว
ได้ไปใหม่แล้วก็
ไปต้มมีคนสั่งก็ขาย เกินนี่เด้ขึ้นหรอ เทิงขี้ดินเทิงถั่ว
ทั้งดินทั้งถั่วกิโลหนึ่ง
บอกว่าฟังที่อยู่
สั่งที่อยู่สั่งรถ
ไปสั่งหยัง มาช่วยกันแม่
อยู่ใกล้ไม่โม่ผล
มันก็ดึงง่ายอยู่เด้ล่ะมันของขี้ต้มขึ้น
ดึงง่ายเมื่อนั้น
มาน้ำไหล
สลัดบ่ออกนี่มันไข่แน่ตัว
ครับแม่ถอนถั่วก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงพอได้เต็มถังนี่ ถอนเสร็จ
กิน
น้องกูเกิลอยู่หลังกล่อง
ถอนเสร็จก็เอามาเด็ดเม็ด
น้องกูเกิลอยู่ทั้งน้องกูเกิลอยู่ทั้งนี้
ดู เอาน้องกูเกิลก็มาช่วยแม่สิครับ
อีทั้งนี้
ฮะ
อีทั้งนี้แต่
เอาเร็วๆลูกเดี๋ยวเอาถั่วไปล้าง
ดีตัวมันบ่หอน
เบิ้งเบิ้งแม่
มันมามือนี่บรรยากาศ
ช่วยแม่เด้อ ช่วยกัน
ก็คือเหนียวแหละ
ทุกทีตัว
เป็นเหนียวตัวลูก
มากั้งตัว
ช่วยกันนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงอันที่สองแล้ว
เอาเด็ดเม็ดถั่ว
เราไปเด็ดกัน
อ่ะ เอาเลย
ตัวรั่ว
ครับ
รั่วเนี่ย
ครับ
รั่วเนี่ย รั่วเลย ตัวว่าฉา เฮ้ย
นี่อันนั้นบ่เอาลูกอันนั้นบ่เอามันอ่อนเกินไปไหนล่ะ บ่ยัง มันเกิดไม่แต่ขี้ดินโอบเนาะ
มาแล้วมาจัดการ
ต่อไปค่ะ
ต่อไปนะครับ
เอานั่งโต๊ะแทนโหลด เปลี่ยนที่กันนะครับ
แม่ว่านี่ปลาตัวนี้ ปลาสีตุ่ม
ปลาขี้ตมมั้ง
ปลาชายเลน
<laughs> ดูกับปลาตมอ่ะ
คือมีแต่ถั่ว
ชายเลนอีสาน
คือมีแต่ตุ่มตุ่มตุ่มเนี่ย
<laughs> ตม
น้ำท่วมน้ำ
จนเอาถั่วออกมาก็มีแต่ตุ่ม
ดู น้องเมืองน้องกูเกิล เด็ดมิด
เอาใกล้อีพอ
ดูขี้ตมกับอันทั่วจักอันไหนเป็นอันไหน
น้ำท่วม
เละตุ่มเปะใส่กัน <laughs> โอ้ลำบากหลาย
ไม่มีใครอยากกินถั่วเลย
ต้องไปล้าง
ทั่วดินเหนียวดู
ต้องไปล้างอ่ะ
ค่ะต้องไปล้างออกอีกได้นี่ค่ะ ถ้ามีคนสั่งก็ขายกิโล30 บาทโอ้ย
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มค่ะไม่คุ้มมาถอนกินเองโลดเด้อ
มีแต่ขี้ตุ่ม
พี่น้องเอ้ยนั่นล่ะ
ถ้าผู้โชคดีก็มีแต่ขี้ตุ่ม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 
<laughs> ต้ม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  อ้าวเฮาเด็ดหมดนี้แล้วเฮาก็สิเอาไปล้าง ต้มกิน
ได้เด็ด
พอแล้วนะคะ
หวดเต็ม
นี่ค่ะนี่ แค่นี้ก็พอแล้ว เราจะเอาถั่วไปล้างดูสภาพมือ ดินกับถั่ว ดินหุ้มถั่วมองไม่เห็นเลยจ้า เอาถั่วไปล้างกันค่ะไปกันเลยนะคะ
มันก็หลอกมันมานี่หลอกมันมานี่
ไปล้างถั่วกันค่ะ
ไข่พงศธร
โอ้ย
สองแม่ลูกก็ไม่ได้พอกิโล
โอ้ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ถั่วที่ได้แค่นี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้
หนาบ้านนี้ยอแค่นี้ก็ม่วงเหมือนแล้วไอ้ชอบก็กดไลค์
ถ้าชอบก็กด ไลค์กด
กดแชร์
แชร์
กด
กด
ไลค์
Subscribe แล้วก็กด
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย